สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NX Battle นะครับผมแน่แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน Card Game ของ Union Arena ครับผมโอเค
ยูเนียนอารีนาครับ
วันนี้เราจะมาเล่นกันใน deck ของ Sword Art สีเขียวครับผมก็จะเป็นตัวคิริโตะและชินอนนะผมแหมคู่กันของภาคกันเกลออนไลน์ครับผม
และในส่วนของ deck ที่คิโตชินอนจะเจอในวันนี้ครับต้องเป็นของแข็งของตึงนะครับผมรองแชมป์ของเรานะครับแลนสล็อต 8.1 และ 6.1 ครับผมซูซาคุแลนสล็อตแอร์คาวาลี่
ฉายาที่2 ตลอดกาลเพราะว่าไม่ชนะจูจูสึฟ้าสักที
ไม่เคยชนะใครเลยโอเคครับ
<laughs> โอเคครับผลจะเป็นยังไงก็เรามารอดูกันเลยดีกว่าครับผม
ไปกันเลยครับผมเรามาฉุบตัดสินกันดีกว่า ครับ
Union Arena มันก็เป็นเกมการเริ่มก่อนเท่านั้นเลยนะเป่ายิงชุบ
มาเลย
ขอเริ่มก่อนครับไม่ให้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 
ได้เลย เริ่มหลังก็ได้
<laughs> มืออย่างนี้เล่นเลยเล่นเลยมืออย่างนี้มืออย่างนี้เล่นเลย
เปลี่ยนมือครับ
เชิญเลยได้ทีเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
5 6
จะมีของเล่นไหมมีของเล่นไหม
7 ขอละขอร้อง โอเคยังไปต่อได้
ไปต่อได้
แต่ไม่อยากไปต่อเลย โอเคครับ
ทางที่เดินต่อไปมันคือนรกนะ
ตัดได้เลย
โอเค
แล้วก็ไลท์7ครับ
โอเคเริ่มก่อนครับผม1
เชิญเลยครับ
action จะลงคิริโตะครับรับผ่านเลย
เข้า turn จั่ว1ครับ ต้องเป็นนายเท่านั้นคู่หูไปเลยซูซาคุและโคเดเรียครับ2 action
โอเคครับเข้าทันจัว
และผ่าน turn ครับ
จุดอ่อนของซูซาคุน่ะมันคือการโดนแห่ต้นเกมยังไงล่ะ move phase ขึ้นไปเลย
อะไรกันคิริโตะคุง
โอเคครับจ่าย1 action ครับผมลงยูกิตอนนี้ลงจัว1ทิ้ง1ครับตัวหนึ่ง
โอเคครับ
ทิ้ง1ครับ
โอเค
action ที่2โอเคครับลงยังมีค่าเศษครับเป็นลง1ตอนลงงัด1ใบขึ้นมือครับไม่เช่นนั้นจะต้องงัดตัวเองขึ้น
โอเคครับ
โอเคครับผม 2,000 โจมตีใบแรกเลย
ได้ข่าวว่าตัวเลดเป็นตัวปาดกระสุนถ้าอย่างนั้นแล้วก็อึ๊บ โอ้ยคุณลอย
คุณลอยหาหุ่นไปก่อนนะจ๊ะ
non-trigger
ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ
ก็ต่อจี้นะค่อยๆซูซาคุตัวที่1
ก็ต่อจี้ไปก่อนค่อยๆคุยกัน จากนั้นครับแน่นอนจงมีชีวิตอยู่ต่อไปซูซาคุ
จงมีชีวิตแน่นอน แต่จะมีชีวิตจริงหรือเปล่ามีชีวิตจริงหรือเปล่า
ตั้งมา คุณลอยครับเปิด5หาหุ่น
และคุณฮอเนเลียมาไหม คอเนเลียมาไหม
ไม่มีคอเนเลีย
ไม่มีคอเนเลีย
แต่มีเลน8แล้วก็
เอคาวารี่ตัวที่1จดและจดและ
เมื่อเปิดเกิดความสามารถทิ้ง1ใบครับ
ทิ้งอันนี้โอเค
นะ ใจ1 action point
แสดงว่ามีหุ่นตรงนี
ไปกันเลย้โคเดเลีย เปิด5ครับ1 2 3 4 5บ้านะ
ไม่มีของให้ลงงั้นเหรอ
บ้านะ ไม่จริง
ลงไม่ได้อย่างนั้นเหรอไอ้หนุ่มเฮ้ยเรื่องจริงดิ
เก็บกลับไปเดี๋ยวนี้
โมปะเนี่ย
ไปกันเลยที่ 4,000 ครับถ้าอย่างนั้น
เลือกเลยครับหยิบเปิดเองเลย
อยากโดนเจาะหัวคมๆไปบนเลยถ้าอย่างนั้น
ให้เปิดให้เปิดให้เปิด
non-trigger ไปก่อน
นอดิเกอร์
ผ่านเลยครับหมดรอบเท่านี้
เล่นจัวครับ Move phase ไม่ทำครับ ตรงนั้นมีแค่คอเนเลียตัวเดียว แต่ว่าเราทำอะไรได้ไหมตรงนี้โอเค ยังทำอะไรไม่ได้ครับ โอเค ไม่ move ครับใน action ลงยูกิครับจั่วทิ้งจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดี อ่ะ ทิ้งไดมิคาเซ่ครับ action ที่ 2ลงคิริโตะครับเบอร์ซีหยิบไท
ได้เลยครับผม
GGO 1ใบขึ้นมือที่ไม่ใช่คิริโตะครับผมโอเคหยิบชินอนขึ้นมือครับ หลังจากนั้นให้ทิ้งมือ1ใบ เลือกที่จะทิ้ง2 4 5ตรงนี้ ทิ้งไปที่อะไรดีที่อะไรดี อันนี้ต้องใช้ฉะนั้นอ่ะทิ้งคลายครับ
โอเคครับสรุปทิ้งใครนะครับ
ทิ้งคลาย
โอเคทิ้งใคร
โอเค แล้วก็หนึ่ง action ครับผมใช้ final ปาร์ตี้บาร์บีคิว
หิวเลย
2 4 5
จะบอกแล้วว่า special เป็นอาบาร์บีคิวฟาด
ไม่ใช่
ถ้างั้น
special เดี๋ยวรอดูอยู่ในนี้อยู่ในนี้
เฮ้ย
action ที่1 ครับ
แลสล็อต
ลงชินอน2จี้ตอนนี้จะมี7จี้แล้ว
โอเคครับ
แต่ว่าไม่มีคิริโตะนะสิเล่นหมดถ้าเล่นสุดมือตรงนี้ final ครับ อีกทีนึง
อุ้ย บาร์บีคิวอีกแล้ว
และก็ action ที่1ครับ rage ชินอนขึ้นไปเลย
อย่าบอกนะว่า
เมื่อลงชินอนครับใน turn ที่ rage จะได้ snipe
โอเคครับ
ตอนนี้มีอยู่5จี้อีก1 action ครับ ลงปัดพลังให้คิริโตะ1,000 ครับ จะเป็น
โอเค
3,000 และเพราะว่ามี snipe ครับ ก็ตีเลยเล็งเป้าตีครับผมไปที่คอเนเลีย
คอขาดเลย headshot
โอเคครับเมื่อเลือกตีเมื่อสู้ชนะครับ จะเปิด2เลือก1ใบไว้ข้างบน deck ได้ครับ เรียงตามใจชอบเลยจะไว้บนก็ได้ไว้ล่างก็ได้ แต่นี้1ใบไว้บน1ใบไว้ล่างครับ
แข็งแกร่งมากการส่องอนาคต
แล้วก็จะเลือก1 ใบบวก1,000ครับคิริโตะจะเป็น 4,000 แต่ว่าตรงนี้ 4,000 เข้าเลือดมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
color อย่างนั้นหรือ
อุ้ย
ทำไมกัน
มีหรือเปล่า color เขียวจะลงได้ไหมคุณเฟชิว
ได้มาได้
แต่ถ้าคุณเฟชิวจะมีก็คงลงไปตั้งนานแล้วหรือเปล่าจ้าไอ้หนุ่ม
ผิดจังหวะมากซูซาคุ
ถ้าไม่มีก็ผ่านเธอเลย
ครับเข้า turn จั่วหนึ่งครับ โอ้ย
มีหุ่น8อยู่1ตัวจะลงได้หรือเปล่าอุ้ย extra draw ตรงนี้
เอ็กซ์ตาโด
อย่าบอกนะว่าอันนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
เล่นสุดมือแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเรเลีย ซูซาคุ
<laughs> คุณ
และผ่านเธอเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ extra draw 1ครับ move phase ครับ มีอยู่แค่ตัวเดียว แต่อ้ายนะมา4คน action ที่2ครับเปิดสิ
โอเคครับ
หยิบ1ใบขึ้นมือที่เป็นไท GGO ตรงนั้นพลัง 3,500 เพราะฉะนั้นหยิบอะไรไปก็ไม่ค่อยต่างขนาดนั้น 2 4 6 เลือกว่าจะดูอนาคต หรือว่าจะต่อจี้ ต่อจี้ดีกว่า เฮดเลือกชีนอนขึ้นมือ
โอเคครับ
แล้วก็ทิ้ง1ใบครับ ทิ้ง final เลยแล้วก็
ทิ้ง final
action ที่1อีก action สุดท้ายครับ ลงชินอนปั๊บ 8จี้
โอเค
รอรับเลละจ้า
แรงไปแล้ว
เพราะฉะนั้น 4,000 ตีก่อนเลย
ช้อปปิ้งเลยครับ
ขอ นี่ครับปั๊บเลคอเนเลีย
โคเดเดียมาเลย
เชิญเลย
4.1 เมื่อลงเปิด5ขอละตานี้
มีไหม
คุณเซชิวครับ
อู้เซชิลมาแล้วแสดงว่าเธอน่าจะมี6จี้ขั้นต่ำโอเค 2,000 ตีครับคิริโตะ
เอาละ 4,000 บล็อกครับตอนนี้
ถ้าเช่นนั้นมาเก็ตเทียเอ็กตีครับ
3,500 ครับซูซูคุคุง
เพราะฉะนั้นมาเธอร์ออฟโรซาริโอ1ทีปั๊บตรงนี้เลย
ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งเอ้ยคอร์เนเลียครับเก็ตนำขึ้นมือ
อุ้ย เด็กคอเนเลียหรือเปล่าทำไมคอเนเลียเยอะจังเลย
อะไรกันเนี่ย
ผ่านแล้วครับเชิญเลย
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ
ก็ยังหมดมืออยู่ดิทำอะไรได้ไหมจ๊ะ
ฝั่งตรงข้ามหมดมืออย่างนั้นหรือ
ทำอะไรได้ไหมจ๊ะ
เลือกจะ extra draw ครับ
ไอ้ยะเอ็กตาดอไม่หยุด มือมันไม่พอเล่นเหรอเอ็กตาดอขนาดเนี้ยมือไม่พอเล่นหรอ
บูเฟ ต บูเฟต
โอเค
จ่ายหนึ่งครับลงเป็นซูซาคุลงจั่วหนึ่งครับ
โอเคตัวหนึ่ง
งั้นก็ขอมีชีวิตอยู่ต่อก่อน
โอเค final
ตั้ง2 action ครับจ่ายอีกหนึ่ง มาเลยอันเนียจังเมื่อลงจั่วทิ้งครับ
ลงจั่วทิ้ง
ทิ้งเป็นโคเนเลียเลยครับ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งครับเลนสล็อต
6นะจ๊ะไม่มี8
เราต้องเอา2 G เก็บไว้ก่อนมาเลย
เอา2จี้เก็บไว้ก่อนแต่เลททับตัว2จี้
จริงๆเหรอแต่ถ้ามันตายแล้วก็โอเคถ้างั้นไปเลยครับ
<laughs>
มา
รับทราบครับเชิญเลย
เราเลือกที่จะเอา damage เข้าแล้วกัน ไปเลยครับเปิดด้วยที่2 damage ครับ
2 แดมเอาคิริโตะออกมาให้หน่อยครับหยิบออกมาเลย
5,000 2 damage ขอ sniper คมๆ ขอดูก่อน
คิริโตะมีไหมมีไหมมีไหม
เอ้ยอยากได้อยู่
เป็น color กับ active ครับก็เลือกที่จะทำ
เป็น color กับ active ครับ
active ก่อนครับ active ตรงนี้มัน 4,000 เพราะฉะนั้นเลือก active ให้คิริโตะครับ
โอเคครับผม
จะเป็น 5,000 4,000
5,000 กับ 4,000 นะครับ
อือฮึ
เลือกที่จะเอา 2,000 ตีก่อนครับ
2,000 ตีก่อนให้500ก่อนเลย
โอเคจากนั้นถ้าเป็น 4,000 ล่ะ
ก็จะติด 5,000 ยังไงล่ะ
แล้วถ้าเป็น 3,500
ก็จะติด 4,000
หมดรอบเท่านี้ครับผ่านเธอเลย
เข้าเธอจัว Extra Draw มูเฟสต้องทำอะไรไหม อ่ะขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน อย่างน้อยก็เป็นตัวตีได้ลงตัวไปรับเลทแล้วกันครับโอเคลงชินอนตัวหนึ่งแล้วก็แค่นี้เลย
ไหนครับ แค่นี้เลย
โอเคจะเป็นพลัง 4,000 3,000 2,000 1,500 ครับผม
โอเคครับพลังตามหน้านี้เลยเนาะ
และ 4,000 ก็จะติดนู่น 4,000 ติดนี่ชินอนตีติดนี่ชินอนตีติดนี่คิริโตะตีติดนี่นี่ตีติดนี่ทั้งนั้นผ่านเลยครับ
ใช่แล้ว โอเคครับเข้า turn จั่วหนึ่งครับ Extra Draw เลยครับ
Extra Draw อีกแล้วมันจั่วไม่หยุดเลย
เอาละได้เวลาแล้วหมูเฟสสลับกันตบแปะบาเทอร์
ก็ยังเป็น 7G อยู่ดี
แล้วก็ตบแปะอีกทีมูฟอาเนียจัง โอเคเลือกที่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมใช่แหละ
ยังไงดีครับ 2G อีกใบหนึ่ง อุ่น 8จะได้ออกมาโลดแล่นหรือเปล่า
เอายังไงดี
เพราะถ้าเป็นเซชิลก็จะไม่ แต่ถ้าเป็นซูซาคุ หรือเป็นนานารี่ก็จะใช่ไอ
ขอเป็นเซชิว
เป็นเซชิลได้อีกหนึ่ง
เอ้ยถ้าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
turn
action สุดท้ายนี้ทำอะไรดี เลือกที่จะปล่อยเหมือนกันครับหนึ่ง action นี้ทิ้งไว้เลย
โอเค เอาละตอนนี้เขามีหุ่น8มารอรับเรา turn หน้าแล้วเพราะฉะนั้น turn หน้าน่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้ว
คิดถึงวาลิสจัง
ถ้า turn หน้าจะเอา3เลือดต้องเล่นอีกวิธีหนึ่งเอาเลย
2 damage ครับ
เข้าไปเลยครับคว้าคิริโตะออกมาเดี๋ยวนี้เลย
บ้านะ
ไม่มี turn ต่อไปอีกแล้วเอาออกมาเดี๋ยวนี้
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นขอดูทีละใบ
เดี๋ยวนี้
อึ๊บ เอ้ย
เอ้ยอะไรอะไร
active บวก 3,000 ครับ
เป็น active กับแอ
พ่อหนุ่มลงมาปาดกระสุน
ปากกระสุนเลทก่อนครับเลทก่อนเป็น
โอ้ย ตายแล้ว
แล้วก็ active ให้ที่ยูกิแล้วกันครับเป็น 4,500
โอเคครับ active เป็นยูกิ จากนั้นขอลองตีก่อนเผื่อเข้าอีกหนึ่ง dam 2,000 ครับ
คิดก่อนว่าให้ดีไหมว่าถ้าเป็น special ตรงนี้ด้วยก็จะชนะ turn หน้าจบชัวร์ๆแล้ว หรือเปล่าจะชนะ turn หน้าไหม turn หน้ามี1 im มี2 im จะขาดแค่1จะขาดแค่1 dam เราว่า turn หน้าถ้าโดนหุ่น8เลลงมาครับตรงนี้ปุ๊บโดนการปุ๊บยังไงก็ตายอยู่ดีเพราะว่ามันมา2ตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเข้าไปเลยครับช้อปปิ้งไปเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับ อย่านะ อย่านะ
เฮ้ค่ะไอ้
เอ้ย อะไรกันเนี่ย
อุ้ย
คิริโตะคุง
อุ้ย อุ้ย
นายอีกแล้ว
ดีลงทับโชว์เลย active เป็นแล้วก็
โอ้ย
และ2 Impact อ่ะ3 Impact
หมดรอบเท่านี
ไอ้ยะเข้า
้
turn จั่วเอ็กตาดอ
ขอละคู่หู
เอ็กตาดอครับ
โอเคครับ
อุ้ย
อย่าบอกนะว่า
อุ้ย แบบนี้มันอาจจะไม่เท่เพราะฉะนั้น action ที่2ครับ2 4 5 action ที่2ลงยูกิไว้ข้างหลังครับตอนนี้มี6จี้เพราะฉะนั้น
โอเคครับ
action สุดท้ายครับ
ตอนนี้6 จี้
ไหนๆมันก็ไม่มี turn หน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น2 4 5 6 ก็ชินอนอีกตัวขึ้นไปก่อนเลยเลือกที่จะ
อย่าบอกนะว่า ชินอนจัง
move ทับตรงนี้เลยครับ
โอเคครับ
ตัวบนจะไป
ไม่ move ทับตัวเล็กตัวนี้เหรอฮะ
ไม่นน
อิมแพคอิมแพค
เพราะฉะนั้นความสามารถของคิริโตะครับบอกว่า
โอเคครับ
turn ละ1ครั้งครับเลือก1ใบบวกพลัง1,000ได้เลือกไปที่ตัวนี้ครับ1ครั้งจะเป็น 4,000 แล้วก็เลือกอีกครั้งครับจะเป็น
โอเค
5,000
โอเคครับชินอนตัวนี้จะเป็น 5,000
โอเคเป็น 5,000 แล้ว ต่อมาตอนนี้ชินอนตัวนี้จะได้ snipe ด้วย
โอเคครับ
เพราะฉะนั้น snipe ต้อง snipe ไปที่ตัวอันตรายที่สุดก่อน
ไม่จริง ทำไมถึงยิงตัวนี้กันล่ะ
ตัวที่อันตรายที่สุดนะมันต้องตายคนแรกเพราะฉะนั้นโอเคครับจากความสามารถชินอนครับจะเปิด 2เรียง
โอเคครับ
top deck ได้ครับอันนี้ไว้บนอันนี้ไว้ล่างครับ
โอเค
และคิริโตะตรงนี้เมื่อมีเห็นการสู้ชนะครับจะเป็น2 damage ด้วยเพราะฉะนั้น2 damage 1 impact ครับ มาและยังไงดีจ๊ะ
สุดท้ายแล้วมันจะเข้า 3 เลือดอยู่ดี
ยังไงดียังไงดีให้ไหมให้ไหมให้ไหม
แต่ถ้า trigger กากแล้วก็
1 impact 1 2 2 dam 1 im นะ
ยังเข้าไปเลย 2 damage ใช่แล้ว
อุ้ย2วาลิส
วัดที่ตรงนี้ เลือกให้ถูกพ่อดุม
ไปที่1 อะไรไม่รู้ยังไม่ดูเราลุ้นทีเดียวเหมือนกันไปดิ
อ๋อ ถ้างั้นเรามาลุ้นกันดีกว่าครับจะเป็น
อีคิโร่กับ
กับโอ้
มาเป็นแพ็คคู่หันหน้าเข้าหากันล่ะจ้าเฟชิวกับซูซาคุ
ทำไมกัน ทำไมกัน
เพราะฉะนั้น2 dam 1 im จ้ะบล็อกไหมจ้ะ
เข้าเลยครับ
ขอใบนี้แล้วกัน1 2 ปุ๊บเฮ้ย final เอาแล้วเอาแล้ว
จอง อุ้ย final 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 ที่ตรงนี้
เอาแล้วอันสุดท้าย
ขอมีชีวิต
5,000 impact
อีกที
1 2เฮ้ย
โอ้ยเป็น active
GG ครับผมขอบคุณครับ
เศร้าเลยขอบคุณครับ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ซูซาคุ8 รอคุณอยู่แล้ว
กี่ตัวกี่ตัว 2ตัวกูว่าแล้วเอาสุดท้ายอันนึง2ปุ๊บ
<laughs> อึ๊บ
อุ้ย active
โอ้ยยังเป็น active นึกว่า final
โอ้แสดงว่าเมื่อกี้คว้าคิริโตะมาให้หมดเลย
น่ากลัวเกินไปแล้วช็อตแบบนี้คิริโตะคุงนายโดดมาปัดกระสุนวาลิสได้อย่างไรแลนสล็อตเราไม่ได้ออกลง
<laughs> โอเคครับผมก็เป็นไงครับน้ำโมเมื่อกี้คิริโตะยังไงล่ะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เขาโดดออกมาจาก ride ถึง2ตัวกันเลยทีเดียว
<laughs>
แลนสล็อตผมมาไม่ทัน
เลือดออกมาเองก็เมื่อกี้เราตั้งจี้ไม่ได้ด้วยแหละช่วยไม่ได้เพราะว่าเอ้ยตอนแรกนึกว่าจะโดนแล้วตอนที่
ใช่
step ลงไปปึ๊ดเรียบร้อยกูโดนแล้วหุ่น8อุ้ยลงมาเซชิลไม่ทันตอนนี้เซชิลก็เป็นแค่
เสียดาย
2G เท่านั้น
เซชิวมาช้าเกินไปครับโอเคครับแล้วเราก็จบกันแล้วครับผมในการแข่ง NX Battle ในวันนี้นะฮะก็2ซีรีส์ที่ทุกคนเห็นหน้าค่าตากันนะครับเป็นซีรีส์รองท็อปอย่างแลนสล็อตโค้ดกีอาร์ตสีเขียวนะครับผม
ครับผมและซอสอาร์ตสีเขียวของกันเกียวออนไลน์ครับผม โอเคก็วันนี้ก็จบที่เรียบร้อยแล้วไลฟ์ถ้าเป็นแมตช์หน้าจะเป็นซีรีส์อะไรกับซีรีส์อะไรถ้ามี
ใช่
request อาจจะลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูถ้ามีเราก็จะเอามาเล่นให้ดูครับผมโอเคครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บบ๊ายบาย